ว่ามันต้องวางแผนอะไรไม่ดีแน่นอนนะเนาะ ฮัลโหลยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aquarius War นะ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Elsword เอ้ยในที่สุดก็ได้มาเล่นเกม อาร์ พี จี กับเขามั่งแล้วนะครับผม ก็เกมนี้ก็เป็นเกมแนวเก็บเวล อาร์ พี จี ตามปกติทั่วไปที่เคยเล่นกันนะฮะ ก็เกมนี้ก็ไม่มีความพิเศษอะไรหรอก แต่ผมเห็นเกมมันมันเหมือนปรับปรุงมาใหม่นะฮะ แล้วมันน่าเล่นดี ผมก็เลยมาลองเล่นดู เป็นเป็นคนที่เท่าไหร่ไม่รู้ของโลกนะ ไม่รู้นะฮะ โอเค เรามาเลือกสายกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ก็ ก็สิ่งที่จะเลือกผมก็จะดูตาม status ตรงนี้อ่ะโอเคโอ้โห อันนี้เนาะ อันนี้ difficult แค่ normal เองเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนโอ้อันนี้ difficult โอ้โห ไม่มีอันที่มันตรงอย่างนี้บ้างเลยเหรอหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอย่างเงี้ย โอเคเป๊ะอ่ะ เออเอ้ยแต่นี้เท่นะ ตัวนี้เท่ เออ เออไอ้ยข้ามตัวนี้ เฮ้ย เฮ้ย นี่คือสิ่งที่เราตามหา แป๊บหนึ่งขอไปดูตัวอื่นก่อน ตัวนี้อ่ะ มันเหมือนมีแค่ตัวผู้ชายแค่สองคนเอง อันนี้มันจากจีนเหรอครับผม เฮ้ย มันมีการแสดงท่าให้ดูตรงนี้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวดูดิ นี่ฟันฮะ ฟัน นี่เข้ามาเสกเวทใช่ไหม ไม่ใช่ มันก็ฟันเหมือนกันน่ะ อันนี้สไลด์มาแล้วก็ยิงธนูครับ อันนี้อะไรอ่ะ ใช้ท่า โอ้ยบินได้ด้วยอ่ะ อันนี้ อืมอืมผมดูตาม status ตรงนี้ผมเลือกตัวนี้แล้วกันนะฮะ ต่อไปฮะ คิดชื่อฮะ มันเป็นตัวละครผู้หญิง ดังนั้นเราก็ต้องตั้งชื่อผู้หญิงฮะ ฮาสึนะ มิโยะละกัน มิ มิโยะ มิโยะ โอเค โอเค confirm ฮาสึนะ มิโยะ เอ้ย มีคนใช้แล้วเหรอ Z อ่ะ ฮาสึนะ มิโยะ Z อ่ะ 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 ไม่ได้เหรอ เอ่อ เอ่อ มิ มี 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 ไม่ได้อีกอ่ะ ฮาสึนะ มิ มิคุแล้วกัน จะมีคนใช้แล้วจริงๆด้วย แม่งจะเอาอะไรดีเนี่ย ฮาสึโนะได้ไหม อะไรอ่ะ ฮัตสึ นะ เอ็น จี ได้ปะ ฮัตสึ โออะ จะอะโอเค อะไรอ่ะ มีคนใช้ไปแล้วเหรอ โอเค โอเค เราได้ชื่อแล้ว ชื่อฮัตสึโนจินะ เอิม ไม่รู้จะชื่ออะไรดีก็ไปตะกี้ไปค้นคว้าใน <laughs> การ์ตูนมา แม่งไม่มีชื่ออะไรเลยก็เลยเอา เอ่อคุโระมาผสมกับฮาสึนะครับ ผมอยากให้ตัวละครมีคำว่าฮาสึขึ้นหน้านะ คุณต้องการสร้างตัวละครนี้หรือไม่ สร้างไปเลยสิครับ โอเค เปลี่ยนนะ เชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ โอเคครับ อะไรอะ Rubit Village Interest โอเค แล้วมันจะเปลี่ยนเท่าหน้าจอผมทำเพื่อ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว นานเกินกว่าบอก นี่แม่งข้ามไปเลยก็ได้วะ อือหือ อื้อหือ ต่อไปจะเป็นการเล่าเรื่องราวของตัวละครของเรานะครับ ที่เป็นหุ่นยนต์ตัวนี้นะ ซึ่งตัวตัวนี้นะครับผมเป็นหุ่นยนต์ เป็นเขาเรียกว่าชนเผ่าหนึ่งนะครับผมที่ตอนนี้ ถูกประมาณว่า สาบสูญหายไปแล้ว ซึ่งเขาเป็นคนเดียวที่อยู่รอดนะฮะ มันอยู่รอดคนเดียวที่ไหนเห็นในเซิร์ฟเวอร์เต็มไปหมดเลย โอ้โห นะครับผม แต่ไม่เป็นไร ก็คือ เขาได้ผนึกตนเองนะครับ ไว้ในเนี้ย <coughs> เขาเรียกว่าอะไร หุ่นยนต์หรือเปล่า ประมาณว่าเป็นหุ่นยนต์ น่าจะใช่หุ่นยนต์นะนะนะ มีการ มีการทรงตัวนิดนึงนี่ แล้วก็ฝังเข้าไปตัวเอง เห็นไหม เข้าไปอยู่ด้านในนะฮะ แล้วก็มีคนไปปลุกขึ้นมานะฮะ แล้วคนที่ไปปลุกก็คือ ตัวละครหลักครับ แล้วคิดดู <laughs> ซึ่งทำให้พลังของเขาหายไปนิดนึงด้วยครับ แล้วก็เขาไม่คิดจะเป็นเพื่อนกับตัวละครหลักของเรานะครับผม แต่ตัวละครหลักเห็นไม่มีเพื่อนก็เลยบอก เฮ้ย ถ้างั้น จะช่วยเป็นเพื่อนกัน ก็คือจะขอ คือเป็นผู้ ผมจะช่วยเป็นเพื่อนคุณให้ แต่นี่ก็ อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดนะครับผมมันเป็นอยากให้มีการ์ตูนนะ จะได้เข้าใจมากกว่านี้ เพราะผมก็มึนๆเมาๆเมาเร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 า อาเอวีนะฮะ ตัวละครแรก โอเคฮะ เราไปกันเลยดีกว่า ฮัตสึ เอ่อ ฮะ กดเดินรอบเดียวแม่งเจอใครก็ไม่รู้ เวนเดอร์ อันนี้หัวหน้านะครับผม หัวหน้าฝั่งร้ายเลยก็จะว่าได้ดูฮะ ง่ายกว่าปอกกล้วยอีก ฮ่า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  เฮ้ย น้ำมัน เวนเดอร์ เราต้องไปคุยกับผู้ชายคนนี้ฮะ เจ้าเวนเดอร์มาทำอะไรนะ อือหือ เออ ไม่รู้ครับ ผมอ่านไม่ทัน ช่างแม่งอะ X โอ้โห วิ่งทะลุหายไป <laughs> สายลม ทำไมมันวิ่งเร็วจังวะ เฮ้ยมันมีการบอก combo ด้วยนะ ดูดิ เช่นเรากระโดดแล้วสามารถ combo อะไรต่อได้เงี้ย เอ้ย แจมแจมแจม เดินไปแล้ววิ่งกระโดดอย่างงี้ก็ได้ด้วยนะ เย้ มันเหมือนกันวิ่งอ่ะ โอเค เราต้องรอช้านิดหนึ่งครับ ขณะนี้ขณะนี้กำลังเคลื่อนที่ อื้อหือดูเหมือนเด็กใหม่เลยนะ เป็นการผจญภัยใหม่หรือเปล่านี่ เมืองเนี่ยอยู่ใกล้ๆนี่กับป่ารูบิดนะ เรา E E L อ่ะสรุป E L หรือ E I กันแน่ E L Severity ทีมก็ถูกก่อตั้งขึ้นนะที่นั่นแหละ ให้ตายสิ Wonder หนีหายไปในป่ารูบิดอีกแล้ว เธอช่วยพวกเราจัดการเจ้านั่นให้ทีได้ไหม รีบไปคุยกับฮากัสที่เป็นผู้ดูแลเมืองด่วน โอ้ เจ้าวันเดอร์เนาะทำตัวเป็นบอสของพวกโจรในแถบนี้ทั้งหมดและ ถ้ามันโผล่มาที่รูบิดฟอเรสต์ก็แปลว่ามันต้องวางแผนอะไรไม่ดีแน่นอนนะเนาะ ภายนอกหมู่บ้านคือแหล่งน้ำเร็วๆ พวกโจรเริ่มปรากฏตัว ที่นั่นบ้างทีบาง <laughs> บางที บางทีก็เธออาจจะ มันอาจจะเกี่ยวข้องกับเจ้าวันเดอร์ก็ได้เนาะ เจ้าไปหาเบาะแสมาสิ โอเคฮะเขาให้เราไปหาเบาะแสนะครับ quest quest เราจะเดินตรงไปฮะ เพิ่มความเร็วครับไอ้ นี่นี่เอออ่า โอเคฮะ นี่นี่สรุปไอ้ตัวนี้มันใช้ปืนหรือใช้หมัดฮะผมยังไม่ค่อยเข้าใจกับไอ้ตัวนี้สักเท่าไหร่ตัวเนี้ย เพราะผมยังไม่เคยเล่นนะโอ้โหยังจะจะรีบร้อนอะไรนักหนารอแป๊บหนึ่งไม่ได้เลยไงเนี่ยคนเขากำลังเดินสบายๆอยู่เนี่ยแม่งก็บอกให้ไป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 อยู่ได้ โอ้ ย้ายที่เป็นแร็กนอสเรียบร้อยฮะแล้วก็เดินลงมาอย่างสบายเฉิบนะฮะเอ้ยเรื่องอะไรกูไม่สนกูไม่รู้กูเดินมาคนเดียว เอ้ยมันใครเออเอาเข้าไป รู้ไหมฉันคือใครฮาซึโนะ อะไรนะ ฮาซึโนจินะฮาซึโนจิ นี่ฮะมันมี combo เขียนไว้ฮะ สองหนึ่ง หนึ่งสองนี้มันมีการเลื่อนหน้าเนี่ยนะ สอง โอ้ยมันมีการใช้ combo ด้วยมันดีเหมือนกันนะ มันมีการสอนเราใช้ combo ด้วย แป๊บหนึ่งนะขอลองใช้ combo บ้างดิ เฮ้ยขอลองใช้ combo บ้างสิ นี่มีการบินนะเอาละเราจะบินข้ามที่นี่ไปเฮ้ยสวัสดีนาย ไอชิบไอชิบสวัสดีนาย กระจอกเงียบกลับไปเล่นที่บ้านไป นี่มันสำหรับมืออาชีพเฟ้ย นี่เรามืออาชีพของแท้ฮะเพิ่งตื่นเมื่อกี้ครับ เพิ่งโดนปลุกเมื่อกี้โอ้ นี่โอ้ยตะกี้พกดาบขึ้นมา ตึงสองสามชิบสองสาม หนึ่งสองสามเย่ เท่เท่เท่ไม่เบาแล้วเราต้องกลับไปรับ quest ใช่ไหมอะ quest ของเราคืออะไรอะ ฆ่าอะไรสักอย่างหนึ่งตัวนะครับ เฮ้ยมันบินลงช้าดีนะ เฮ้ยตัวอะไร เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยเจ้าเป็นตัวไรอ่ะเฮ้ยตัวไรอ่ะตัวไรตัวไรตัวไร อย่าบอกว่าจะเป็น ไอ้นี่แกะเหรอ น่าจะแกะนะให้เดาเดาเดาเล่นนะฮะ เดาว่าเป็นแกะไว้ก่อน โอเค เก็บของครับแล้วเราไปไหนกันต่อฮะ นี่บินเร็วฮะบินเพิ่มความเร็วหน่อย อี เจอแล้วฮะเจอแล้ว quest มันอยู่ด้านล่างฮะจะเดินกลับไปทำไมครับผม เดินกลับไปรอบหนึ่งแหละพอดีไปเจอคำว่าคิวอยู่ด้านล่าง เสร็จสิ้น quest ฮะโอเคเรียบร้อยฮะ โอ้ ไอที่เจ้า <laughs> โอ้ไอนี่ไปควักคำสั่งของโจรมานะครับผม ขอดูหน่อยเราจะอาจจะรู้ว่าวันเดอร์วางแผนอะไรแน่ อืม แอล ไอ ที่ซึ่งอยู่บนยอดของต้นไม้แห่ง เอ แอล เอ้ย อี แอล นั้นเปรียบเสมือนสมบัติอันเป็นเอกลักษณ์เดี๋ยวกูโดนตีอย่า โดยปกติ อี แอล นั้นถูกปกป้องโดยภูตแห่งป่า แต่มีข่าวลือว่าสร้อยคอพิเศษของเจ้าวันเดอร์ทำให้สามารถควบคุมภูตแห่งป่าได้สิเนาะ อืมเข้าใจละอ่ะเพอกด เพอกด คลิกขวาเออช่างมันนะฮะคือง่ายๆคือเดี๋ยวเราต้องรีบไปจัดการเจ้าวันเดอร์ฮะเราก็จะไป dungeon ไปกันเลยครับ ยืนยันนะฮะ สามสองหนึ่ง ชวีบห่าง ว้ามาตรงนี้เลยเฮ้ยหาวง่วงทำไมกูต้องมาทำงานอย่างนี้ด้วยเฮ้ยไม่ใช่งานกูสักหน่อยเฮ้ยทำไมเราต้องทำไม่รู้มันไม่เกี่ยวอะไรกับเราเลยทำไมเราต้องทำฮะทำไมเราต้องทำเฮ้ยแต่ว่าไปเห็น skill ด้านล่างนะฮะ กด A ดูเย็ดโดหุ่นยนต์ออกมาโอ้ยสุดยอดแล้วยิงเลเซอร์ด้วยหืม เท่เท่ เฮ้ยใคร สองสามบ๊ายบาย อ่ะ เอาเข้าไปดิอ๋อแอคแท็ก <laughs> แม่งเล่นอยู่เบื้องนาน นี่มีการบินแล้วก็ฉกด้วย โอเคฮะ เราเข้าไปได้แล้วครับผม เข้าไปครับ เข้าไป โอ้โอเค ต่อไปฮะ เราก็มาถึงสองแล้ว อันแรกคีนแล้วดูดิ โอเค มันมีอย่างนี้ให้ก็ถือว่าโอเคนะฮะ สองสาม you know one two three four five I love you โอ้ยนอนแล้วยังจัดการได้ ถือว่าโอเค จึ๊บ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  you know ไม่ไม่ให้ไม่ให้ตีไม่ให้ตีเงี้ยว เออเงินที่ออกมาก็คือเงินที่พวกโจรขโมยไปนั่นเองฮะ ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมอยู่ดีเงินมันโผล่ออกมา โอเคทำไมมันถึง drop เป็นเงินนะฮะ มันคล้ายๆกับแบบ พวกโจรไปเอาเงินมานะฮะ แล้วเรามาเอา แต่ผมสงสัยอย่างเดียวคือไอ้พวกไก่อ่ะ มันได้เงินได้ไงอ่ะ หรือว่าของแถมฮะ ให้เอามาให้เรา โอ้เผลอกดยิง เสียมานาเลยตัว โอ้ มา ฮัลโหล สวัสดีครับ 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 เฮ้ยกระกระเด็นติดต้นไม้แล้วแต่หายไปในต้นไม้ ต้นไม้กินไปแล้วนะ รู้จักไหมต้นไม้กินกินน่ะ นี่เป็นไง อันนี้เขาเรียกว่าท่าอะไรเนี่ย ปลาลูกหินดอกเหรอ แม่งเขาเรียกว่ายิงหนังสติ๊กใส่นกไก่นั่นเองค่ะ เป็นการยิงที่แปลกๆนะครับผม อ๋อ แอคแท็กอีกแล้ว แอคแท็กอีกแล้วเหรอ ไม่คิดจะให้ทำอย่างอื่นบ้างเลยเหรอ นี่มีการฟันขึ้นนะ เข้าไปสิเฮ้ย โห มีการจับท่าตะกี้ได้ด้วย สวยสวยสวย เออ เจอบอสแล้ว โอ้โห แล้วก็มีการถึงสร้อยคอนั้นใช่ไหมที่มันสามารถควบคุมได้ สอง สาม สี่ เราขอเงิน สิ่งที่กูต้อง อื้อหือ ตอนนี้คือเงินนะ อย่าเพิ่งยุ่งสิเจ้าวันเดอร์ ขอให้จบพวกนี้ก่อนสิ เฮ้ยบอกขอให้จบก่อน ไอ ไอ ไอวันเดอร์ วันเดอร์ใช่ไหม ชื่อวันเดอร์ โอเค โอเค เรามา บูบัญชีกันดีกว่า ถ้าไม่ตายไปเลยแล้วกัน เอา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 ปะคัด จัดให้ อื้อหือ เป็นไง จัดให้แล้วเข้าใจ โอเค เฮ้ย มีหีบด้วย เอโต มีหีบด้วย เฮ้ย จัดได้สวยฮะ อีขึ้นมาแล้วก็ตึกตึกตึก เป็นไง คิดจะกระโดดกับฉันเหรอ มันล้อเร็วไปร้อยปีเว้ย เฮ้ย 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 กระโดดมาสิ โอ้โห มีการถีบด้วย โอ้ย นี่ผู้หญิงนะเฮ้ย ไม่ใช่คนแก่ เอาไปกินซะ เอาไปคัดจับให้ ไม่มีการให้อะไรเราด้วย อืม what เอ่อ คุณหมีมาจากไหนอ่ะ เอ๊ะ กลับไป กลับไปที่เดิมไหม เออ ที่นี่ไม่มีที่ให้แกอยู่เฟ้ย เป็นไง เจอหุ่นยนต์นะ ถ้าคุณจัดแบบนี้มาให้ เดี๋ยวผมก็จะดูแล เออ สัตว์เลี้ยงของคุณให้อย่างดีนะครับผม ทางเรา ทางเราจะดูแลสัตว์ของคุณอย่างเป็นอย่างดี โอ้ย โอ้ย ดีกัน โอ้ย ดีกัน โอ้ โอ้ย ทางเราเริ่มเกลียดสัตว์ของคุณขึ้นมาทุกครั้ง ทุกวันทุกคืนแล้วครับ ขอ ขอเอาไป เอ้ย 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 ได้ของแล้ว เอ้ย โย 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 แจม แล้วเราจะกลับไง โอเค บันเดอร์ อ๋อ กำลังครอบ กำลังรวบรวมข้อมูลครับ บันเดอร์เป็นมนุษย์เพศชาย เอ่ม มองไงมันก็เพศชายก็ถูกแล้ว มองไงเป็นเพศหญิงวะ <laughs> ใครเขามองเป็นเพศหญิงดีกว่า ต้องถามอย่างนี้ เออ คิดได้นะครับ โอเค แล้วจะต้อง เอ้ย เดี๋ยวนะ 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 ตะกี้อะไร โอ้โห กุญแจ เอาไปทำอะไรวะ เฮ้ยชึบ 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 ยิงลูกดอกฮะ สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง เอ้ย สอง สาม สี่ นี่ดาบแทงแม่ง แทงตูดเลย แทงตูด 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 เอ้ย จึ๊บ ชึบ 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 โอเค เราได้อะไรมาครับ เหมือนได้อะไรสักอย่าง อุ้ย ลืมรับ quest โอเค รับ quest ครับ ทันเจียน เรียบร้อย โอเค บ้าจริง เจ้าโจรตัวแสบพวกนั้น กับแผนบ้าๆ ต้องเหนื่อยด้วย ของพวกมัน เหนื่อย เหนื่อย เฮ้ย รีบเดินทางกลับเมืองก่อนเถอะ เราควรจะรวมตัวกันก่อนนะ แล้วค่อยเริ่มไล่ล่าไป กูเหนื่อย กูก็หอบจะเหนื่อยเหมือนกัน แล้วโอ้โห ฉันได้ยินโมจากลาฟแล้ว พวกมันเอา อี แอล ไป รู้สึกไม่ดีเลย พวกเราต้องรีบตามพวกมันไปให้เร็วที่สุด แต่ก็ยังมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง ดูเหมือนจะมีพวกโจรอีกกลุ่มโผล่มาแล้ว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 เอาแล้ว แถวแถวทรีอ๋อ ดันเจียนใหม่ที่เราจะไปครับ โอเค งั้นเราไปกันเลยดีกว่าฮะ Let's go กอมกอมกอม Let's go ขี้เกียจข้ามไม่ข้ามนะฮะ Let's go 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 มึงจะหาวทำไมเราจะสู้จะสู้จะสู้ เฮ้ยทำเป็นเท่ดูดิ ตึกกระเด็น โอ้แล้วมันตีกลับด้วย สองสามสี่นี่โดนมีดแทง Let's go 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 เฮ้ยตามมาลงมาสิไอ้โน สามสี่ ห้า เฮ้ยคิดเหรอว่าจะลอยหลังได้ไอ้พวกลอยหลังยังแกฉันสอยมาหมดแล้วเว้ย เจอท่านี้เข้าไปหน่อย triangle เออ circle circle แล้ว triangle เอ้ยตั้งชื่อท่าให้มันหน่อย circle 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 และ triangle โอเคท่าชื่อเท่นะ circle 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 และท่าเออเฮ้อ เออเฮ้อ เออเฮ้อทำไมตัวใหญ่จุง เจอ circle circle และ triangle กูเข้าไปเต็มเต็มเป็นไงรู้สึกเป็นไงครับรู้สึกดีใช่ไหมโอเค คิโมจิ yes yes or no yes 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 sir yes sir นี่ผมไม่ได้พูดอะไรหยาบนะรอบเนี้ย yes sir โอเคฮะคิโมจิ yes อือหือคิโมจิแล้วนะ ไม่ไม่มีอะไรตกค้างกันแล้วนะครับ อืมมีการชึบนิดหน่อยนะโอ้ มีอะไร นี่ circle circle triangle อ่า circle circle triangle you know โอเคละเราไป stage ต่อไปครับประตูแตกครับแต่ประตูหลังเปิดเอ่อทำเพื่ออะไรฮะ ให้กูกลับไปโดนละโอ้โหมีการโอ้โหมีการแบบ อ่ะเออคลิกอะไรของเราเนี่ย นี่ติดเข้าไปแล้วมีการสั่นด้วยอึส อึสบาเรียนี่มันแข็งจริงๆเอออึสอึสพอไร้สาระมาเยอะแล้ว โอเคเออไม่ได้วัน โอ้ยขออ่านก่อนดิ นี่ circle circle triangle circle circle triangle อ้าวไม่ถึง circle circle triangle คิดท่านี้หน่อย นี่มึงเจอ เดี๋ยวคอยดูนะเอาเม่นของฉันไม่กินเอ้ยนี่เม่นหรือตัวอะไรวะเนี่ยที่ใช้อยู่เนี่ย เกล็ดเวทน้ำแข็งโอเคมา เอามาแหละเอามาหมดเลยครับผมเอาหมดทุกอย่างที่ขวางหน้านะ ทึบสองสามสี่อี โอเค อือหือ อะไรคิดว่าตัวใหญ่แล้วจะทำอะไรก็ข้าได้เหรอเฮ้ยฉันอะเคยล้มตัวใหญ่กว่าแกมาเยอะแล้ว หนึ่งสองสามนี่เป็นไงอะรู้สึกโอ้ยเจ็บ รู้สึกว่าเราจะเจ็บนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเต็มที่จ้า level up กันเลยทีเดียวฮะเลเวลสี่ละ เอ้ยหวัดดี เจ้าเป็นตัวอะไรอ่ะอ๋อไม้ที่มีคล้ายๆแบบเอ่อพวกประมาณอะไรนะ เอ่อคาเมไลออนน่ะเออพวกคาเมไลออน จำชื่อภาษาไทยไม่ได้ซะละ Attack it attack attack yeah yeah เจอท่าฟันมหาการของโต เอ่อเข้าไปสิเอ้ยทำไมมันไม่เข้า เข้าไปสิจ้า ไปละ โหสวัสดีคาเมไลออนคุงคาเมไลออนมันทำอะไรที่นี่เหรอ โอ้ยมีการลงมาด้วยโอ้ what the วิ่งนิดนึงนะ แล้วก็กลับมาถอยหลักครับ เจอ circle circle triangle อีกรอบนะฮะ circle circle triangle นะฮะ circle circle triangle circle circle triangle เอ้ย what ด้านหลัง โอ้ triangle เอ้ย อะไรอยู่บนหัวพระอาทิตย์เหรอ นี่เจอท่านี้ กระโดด กระโดด กระโดดแล้วหมุน กระโดดแล้วหมุน You me spin my head ไล่ลาวเบรี่ไล่ละอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ นี้ต่อยหมุนใส่หน้า เต็มเต็มครับ เข้าใจอย่างว่าตัวใหญ่เท่าไหนก็สู้ผมไม่ได้ เพราะผมเก่งกว่าตัวใหญ่ด้วยซ้ำเพราะผมตัวจ้อย เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวนะ โอ้ยมีไก่ด้วยเอ้ยชอบกินไก่ จะพาน้องไปกินไก่ ไก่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 เอ้ยคนละเพลง โอ้ยท่าอะไรคุณนะอืมกำลังตะกี้กับอุตสาหกำลังรอดูท่าอะไรไม่พูดอะไรเลยบอกว่า บอกว่าท่าคุณจะดีแม่งท่าอะไรก็ไม่รู้กระโดดลงมา แล้วก็ขาหักเฉยเลยใช่ไหมอ่ะฉันรู้นะว่าแกขาหักอ่ะไม่ต้องมาแอบเลย ฉันรู้ฉันเป็นห่วงแกอยู่นะ ผู้บุกรุกผู้บุกรุกแกกลับไปที่บ้านแกเหอะนะ Circle circle triangle you know where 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 what when why เป็นไงฮะ รู้สึกถึงพลังอำนาจของผมยังครับ ดังนั้นคุณก็กลับไปเถอะฮะ เออทำอะไรไม่ได้นะ ให้ผมสู้กับบอสโดยตรงก็จบเรื่อง เฮ้ให้ผมมาสู้กับพวกคุณทำไม มันมันเปลืองเวลาผม อะอะบอสนี่หน้าตาคล้ายๆรุ่นน้องเลย นี่เราต้องจัดการรุ่นน้องก่อนด้วยใช่ไหมเนี่ย โอเค เราจัดการรุ่นน้องก่อนแล้วกัน โอเค จัดการรุ่นน้องก่อน เดี๋ยวบอสจะเล่นหลังกันที บอสชอบตุยหลังอะ เออ บอสเดี๋ยวนี้มันชอบตุยหลังอะ บอสทุกตัวเลยอะ เรารู้เลือดมาแล้วครับ เลือดมันเยอะจังอะ แต่ตัวนี่ก็ โอ้โห แอดเบลเกิน โอเค เราได้เงินเนี่ย สอง สาม สี่ ห้า กลับไปบ้านเลย ใช้ไม่ได้ โอ้ what โอเค นี่ สอง สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง ยึด โอเค นี่เป็นไง โอ้ โอเค สอง สาม yes sir เจอท่านี้เขาหน่อย นี่มาตามคำสั่งคำร้องฮะ เจอเลเซอร์เข้าไปอีกดอกหนึ่ง อือโอ้ย ถึงกับร้องกันเลยทีเดียวใช่ไหม ร้องไห้หาแม่เธอหรือ อืดชืดชืด ข้าขอโทษ มึงไปขอโทษที่บ้านเถอะ ในการกำจัดสีพิษที่ไร้ค่าคิดแบบนี้อะไรก็ไม่รู้ของมันนะฮะ และเราก็เสร็จ quest นี้สักทีนะครับผม เราเมื่อไหร่เราจะได้กลับครับ อ๋อวินนี่ไงขึ้นแล้ว เลเวลในการต่อสู้ทางต่างกันเกินไปแล้วนะ สู้กับฉันไม่ได้หรอกนะไอ้หนู โอเคฮะ ข้อมูล dungeon จบแล้วนะครับผม เกรด A เหมือนไอ้คราวที่แล้วเลยฮะ เหมือนการสู้คราวที่แล้วนะครับผม ดังนั้นนะสำหรับวันนี้ วันนี้ วันนี้กดแล้วไปสิครับ ขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนรับไปก่อน ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้ขอกราบลา พวกโพรู โอเค รอบนี้ให้เราไปจัดการโพโพรูนะ ซึ่งเดี๋ยวเราไปจัดการ part หน้านะครับผม ดังนั้นสำหรับ part นี้เขาขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม ขอสวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บายเขาหน่อยดิ บาย บาย บ๊ายบาย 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 นี่ บายได้ด้วย บายครับ ดีจ้า